สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน Wilaiguyเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะทุกคนยังใส่เสื้อเบิ่งแน่ <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวนี่แบบว่า เสื้อกันหนาวนี่มันหนาวค่ะในบ้านบอกให้คุณสามีเปิดฮีตบอกว่าฮีตบ่มีมีอยู่แต่ประหยัดประหยัดแห้งแห้งบางอย่างควรประหยัดบ่ประหยัดบางอย่างบ่ควรประหยัดกับบ่ประหยัด โอ้ย นั่นแหละค่ะ เดี๋ยว Wilaiguyจะมาเฮ็ดสปาเกตตีให้ลูกชาย Wilaiguyว่าจะพักผ่อนว่าสิบ่เฮ็ดกับข้าว Wilaiguyก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะทุกคน มันบ่มีอิหยังที่ลูกชายสิเฮ็ดกินเองได้จั่งซี้นะคะ ก็มีขนมปังมีหยังจั่งซี้ง่ายๆ แต่ว่า Wilaiguyก็สงสารเพิ่น โอ้ยนี่แหละ Wilaiguyขี้สงสารค่ะทุกคน เป็นจั่งซี้แหละ กลับมาจากทำงาน Wilaiguyก็เลยไปนั่งพักเฮ็ดคลิป กลับมาจากทำงาน Wilaiguyก็เลยไปนั่งพักแล้วก็เฮ็ดคลิปจักหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ดาวน์โหลดคลิปเฮ็ดอ่า อันนี้ลงคลิปจังซี่นะคะ ลงหน้าลงหลังอีกแล้ว โอ้ยมื้อนี้ก็สุดๆค่ะทุกคน ไปทำงานมื้อนี้สุดๆสุดๆอีก ที่จริงงานก็บ่ได้หลายมาก แต่ว่าเพราะความที่ Wilaiguyล้าจังซี่นะคะ รู้สึกล้า แล้วก็เจ้านายเพิ่นก็บอกให้ Wilaiguyนั่นขัดพื้นห้องน้ำ ปกติแล้วเพิ่นจะให้ Wilaiguyเวลาประมาณสามชั่วโมง แต่ว่ามื้อนี้ Wilaiguyตัดสินใจเว้าเลยค่ะทุกคน บอกหลายเฮ็ดตรงนั้นแน่ตรงนี้แน่ขัดตรงนั้นแน่ขัดตรงนี้แน่ เฉพาะแต่ห้องเพิ่นน่ะ ที่ Wilaiguyเฮ็ดน่ะก็ใหญ่พอแฮงแล้ว อันเฟอร์นิเจอร์ก็เดี๋ยวก็ชั้นนั้นชั้นนี้ต้องเฮ็ดหลายอย่างแล้วก็เติมนงเติมน้ำบางห้องก็จะเป็นห้องสองเตียงจั่งซี้นะคะ ห้องมื้อนี้เฮ็ดสี่ห้อง แต่ว่าห้องเพิ่นจะเป็นห้องใหญ่ Wilaiguyว่าจะขออนุญาตเพิ่นถ่ายลงจักมื้ออยู่ค่ะก็ห้องดีอยู่ เพิ่นก็ให้ให้ Wilaiguyนั่นเฮ็ดทุกซอกทุกมุม Wilaiguyก็เฮ็ดประจำแหละค่ะทุกซอกทุกมุม แต่ว่าเวลามื้อใด Wilaiguyบ่ไป มันก็คือคนบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วมันมันก็ขัดถ้าห้องน้ำตรงที่ว่าเราถ้าถ้าบ่ได้ขัดประจำมันก็จะเหลืองแม่นบ่คะบ่งตรงขอบๆถ้าเราเฮ็ดทุกมื้อบ่ต้องได้ไปเฮ็ดประจำดอกค่ะมื้อใด Wilaiguyไปบอก Wilaiguyทุกเทื่ออ้าวแล้วทุกเทื่อที่เฮ็ดน่ะบ่ได้เฮ็ดบ่เอาจนเหลืองจั่งซี้นะคะทุกคน และทีนี้ก็บอก Wilaiguyมื้อนี้ว่าขัดพื้นแหน่เด้อ สามห้องให้ขัดพื้นสามห้อง Wilaiguyก็เลยลุ งานเฮ็ดปกตินี่สี่ห้องนี่มันก็สามชั่วโมงอยู่แล้ว ให้มาขัดพื้นอีก Wilaiguyก็เลย บอกเพิ่นตรงๆเลยว่าโอ้ยมัน ต้องเพิ่มเวลาเด้อมันใช้เวลา Wilaiguyก็เลยบอกตรงๆสีเลยจังซี่นะคะบอกกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเออจังซั่นก็ ไอ ก็เฮ็ดเพิ่มเวลาเพิ่นว่าจังซี่เนาะ Wilaiguyก็เลยบอกเพิ่นตรงๆพอเดี๋ยวเพิ่นจะคิดว่าเฮ็ดสาม สามชั่วโมงแต่ Wilaiguyก็ยังมาถูพื้นถูครัวให้เพิ่นซื่อๆจังซี่นะก็เฮ็ดเกินอยู่เฮ็ดเกินเวลาแน่อยู่ เพิ่นเป็นคนที่แบบว่าว่างกบ่ <laughs> ถ้าถ้า Wilaiguy เฮ็ดงานบ่ฮอด บ่ฮอดสามชั่วโมงแค่สิบนาทีเพิ่นก็จะบอกว่าข้อยให้เจ้าเด้อสิบนาทีได้ข้อยให้เจ้าแต่คัน Wilaiguy เฮ็ดเกินไปยี่สิบนาทีบ่บ่เพิ่มให้ได้ค่ะทุกคน คือเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆจังซี่นะคะแต่ Wilaiguy ก็เออเฮ็ดเฮ็ดไปก็เลยบ่อยากอันนี้เฮ็ด เฮ้ยก็เฮ็ดเฮ็ดไปจนกว่าสิไปได้งานใหม่ล่ะค่ะทุกคน ก็อ่าเจ้านายอีกผู้หนึ่งก็ ที่แรกก็ มารับปากเพิ่นก่อนก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดให้เจ้านายที่ว่า Wilaiguy เฮ็ดประจำจังซี่นะคะ ก็เลยมื้ออื่นจะไป สิได้หยุดล่ะค่ะ <laughs> มื้ออื่นก็เลยสิไปเป็นมื้อสุดท้ายของ อ่าประมาณได้หยุดสองมื้อมั้งประมาณหยุดสองสามมื้อนี่แหละค่ะทุกคน เป็นไข้ เป็นไข้แต่ขออย่าให้วิ่งที่ Wilaiguy ลงคลิปไปนะคะขออย่าให้วิ่งถ้า Wilaiguy วิ่งแล้ว Wilaiguy จะเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจะทรมานมากๆเลยถ้า Wilaiguy วิ่งน่ะ ก็นั่นแหละก็เลยอยู่บ่เป็น อีกแหละอย่างนึง คันอิหยังบ่แล้วกับข้าวบ่แล้วหยังบ่แล้วให้ลูกให้เต้า ก็หยุดบ่ได้ค่ะทุกคน ก็เป็นจังซี่แหละ คัน คันเฮ็ดหยังแล้วให้ลูกให้เต้าแล้วก็สิได้มีแฮง เขาเจ้าน่ะเขาบ่สนใจดอกเขาบ่สนใจเฮาดอกเขาเฮ็ดได้แต่สำหรับ Wilaiguy นั่นเฮ็ดบ่ได้ค่ะทุกคนยังห่วงลูกอยู่ เจ้านายก็ถามอยู่ว่า เจ้ามีลูกอยู่บ่บ่บ่มีดอก ก็เด็กน้อยลูกแฟนนี่ Wilaiguy ก็เลี้ยงมาแต่น้อยๆ ก็เป็นหน้าที่ Wilaiguy ทุกอย่างแหละ Wilaiguy ก็เลยว่า ก็เลี้ยงไป ตอนนี้ก็เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วเนาะเฮาก็ฮักเพิ่นสิจมสิหยังแน่ก็ เอ่อตามประสาเฮาเวลาเมื่อยจังซี่นะคะทุกคนแต่คันให้แบบว่าโอ้บ่สนใจเฮ็ดบ่ได้ดอก มื้อเช้าก็ ลูกสาวก็ว่า บ่ได้ไปโรงเรียน แต่งตัวออกไปเรียบร้อยแล้วบอกว่ารถบ่ได้มาเอ่อรถบ่มารับว่าซั่นรถบัสบ่มา ก็เลยได้อยู่บ้าน นี่ Wilaiguyก็มาต้มน้ำนะคะต้มน้ำ ไผที่บ่เคยเฮ็ดสปาเกตตีเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะทุกคน ต้มน้ำเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันหยังก็ได้แหละคิดว่านะแต่ Wilaiguyก็เคยใส่น้ำมันธรรมดาก็เคยใส่เพื่อที่สิบ่ให้เส้นของสปาเกตตีติดกันนี่คือที่เขาบอกมาเนาะค่ะ <laughs> แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ เกลือนี่คือบ่เข้ม บ่เข้มค่ะทุกคน หรือว่า Wilaiguyกินเข้มก็บ่รู้แต่กี้ Wilaiguyเป็นคนที่กินบ่เข้ม แต่ว่า พอ พอใส่หน่อยก็บ่เข้มค่ะ ลืมว่าเดี๋ยวจะให้สามีไปซื้อฟืน ถ้าบ่เปิดฮีตก็ต้องใส่ฟืนค่ะเดี๋ยว Wilaiguyสิสุมไฟ ลูกสาวก็บอกให้ทอดปอเปี๊ยะให้ ก็เลยว่าปอเปี๊ยะ แค่ สี่ชิ้นสิอิ่มอยู่บ่ว่าซั่น จะเฮ็ดปอเปี๊ยะให้ลูกสาว แล้วก็ ลูกชายก็สิเฮ็ดสปาเกตตีไว้ให้เพิ่นกับพ่อเพิ่นจั่งซี้นะคะ ใส่ซอสค่ะ ใส่ซอสลงไปเลย หน้าตาดี บ่ทำซอสเองนะคะ เฮ็ดบ่เป็นค่ะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เส้นสปาเกตตี ใกล้สุกแล้วค่ะ อีกนิดนึง